ลูกพี่ ลุงชัยมีไหน ผมรู้นะเดี๋ยวไปซ่อหามันเนี่ย ไปทางใดเดี๋ยวซ่อหาในสวนเนาะมี หายไปไหน ฮะในนี่ก็มันมี ในนี่ก็มันมีเฮ้ย ไอ้ยัง ใช่ มีไหนน่ะ
นั่งอยู่นี่
ไปออกมา ไปออกตำรวจมาซ่อหาคุณนั่นเนอะ ไปออก
ไปออกไปหยัง ห้ามมาออก
ก็ถูกก็อยู่ในนี่ห้ามออกไปเนอะตำรวจซ่อนยับนะแต่ว่าเปิ้นมีคนแจ้งไปนะคุณเอาโก่งยิงโลดเปิ้นนะคุณเอาโก่งยิงโลดเปิ้นนะ
ห้ามมาได้ยิงห้ามไปยิงไข่ที่ไหน
อ้าวยิงกะก็มาตำรวจมาซ่อหาคุณนี่หยัง
มาได้ยิง
แต่ว่าเปิ้นหันอยู่อ่ะ
กำโกงมาได้
เปิ้นหันอยู่นะ
มันมามี
พูดไปเลยถ้าไป
มันมามีลูก
บัดเดี๋ยวนี้เปิ้นว่าคุณเป็นบ้าหมดนะ
มันมามีลูก
เปิ้นว่าคุณเป็นบ้าหมดนะ
ผมมาใจบ้า
เข้าใจก่อนแล้วระวังเลยตำรวจยิงยับคุณ
ผมมาใจบ้า
มอบอยู่ในนี่ห้ามออกไปไหน เข้าใจก่อน ห้ามออกไปเนอะ แล้วคุณจะโดนยับเนอะคุณ
ฮะ
เอาไป
มาออกไป
ขอเอาคุณไปสวนปรุงนะคุณจะไปกะ
มาไป
หาถามใจหิงจะไปกะ
มาไป มาไป
อยู่นะฮะอยู่นะ
นะฮะมาใจบ้า
อยู่นะฮะอยู่นะฮะ โอเคโอเคให้ไปละ
ไปเถอะ